สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนเกิด วันอาทิตย์ค่ะ ราชาไม้เท้า สี่เหรียญ หกไม้เท้า หกถ้วย วันนี้การงานนะคะ ราบรื่นดีนะคะ หรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไปได้เรื่อยๆนะคะ เรียกว่ายังแจมตลาดได้นะคะ ยังมีลูกค้าเก่าๆนะคะ ลูกค้าประจำนะคะ ยังแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะนะคนวันอาทิตย์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับลูกค้าเก่าๆนะคะ สถานที่เก่าๆ เพื่อนเก่าๆนะคะ หรือว่ามีโอกาสไปในสถานที่เดิมๆนะคะ ที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านของการงานนะคะ ใครที่รองานอยู่มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะเรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะ การสมัครการสอบการแข่งขันนะคะนะก็จะได้รับข่าวดี ด้านของการเงินนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ รู้จักค่าของการเงินมากๆนะคะ เรียกว่าทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ จะใช้จะจ่ายอะไรในช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่มีความจำเป็นนะคะ ก็ เรียกว่าคิดแล้วคิดอีกนะคะ รอบคอบดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ใครที่ทะเลาะกันเคืองกันโกรธกัน ก็จะได้กลับมาพูดกันใหม่ยูเทิร์นกันใหม่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ บางคนเจอกันในสายงานได้ เป็นหัวหน้างานได้ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่า อายุห่างกันหลายปีได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข0466นะคะ0466นะคะ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ อัศวินเหรียญ ช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ มีดวงลงทุนนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะ เรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสีย หรือบางคนนะคะ ใครที่อยากได้รถใหม่นะคะ มีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะ รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะ ด้านของการเงินเรียกว่าธุรกิจส่วนตัววันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ การค้าการขายนะคะ ขายดิบขายดีนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ อาจจะวุ่นวายนิดนึงวันนี้ในเรื่องของการงานนะคะ หรือการงานที่มีการแข่งขันสูงนะคะ โดยเฉพาะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะหนึ่งไม้เท้านะคะ ขยันนะคะนะเรื่องของการงานก็เรียกว่าขยันมุ่งมั่นนะคะนะมีโอกาสเริ่มงานนะคะ หรือว่า มีโอกาสขยับขยายงานได้ด้วยนะคะนะการสมัครงานการรองานการสอบการแข่งขันนะคะช่วงนี้จะได้ดีนะคะ The Fool นะคะความสุขนะคะเขาเรียกว่าความสมหวังนะคะก็มีความสุขนะคะนะมีดวงเดินทางบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการพักผ่อนก็ได้หรือทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยนะคะถ้ามองโดยภาพรวมนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะแฮปปี้มีความสุขนะคะ นะเขาเรียกว่าการเงินก็รายจ่ายนะคะอาจมักจะหมดไปกับกิเลสนะคะเรียกว่าบางคนนะคะความคิดหมดไปนะคะไม่เป็นไรหาใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพระวังการเดินนะคะ นะด้วยความที่ไม่ระวังนะคะนะสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่นะคะกล้ามเนื้อนะคะปวดไหล่ปวดบ่าได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ คนโสดนะคะจะมีคนอายุน้อยนะคะจะเข้ามาในชีวิตหรือว่าเป็นคนอารมณ์ดีนะคะจะเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะณช่วงนี้นะคะ จะมีโชคในขณะเดินทางนะคะหาเวลาเดินทางบ้างนะคะ จะได้ โชคในขณะที่เราเดินทางนั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0510นะคะ0510นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะ The Chariot นะคะช่วงนี้คนวันอังคารมีดวงเดินทางนะคะบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะนะการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนการทำวีซ่านะคะจะได้ดีนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมไปขอพรนะคะได้ด้วยเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา นะคะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ6ถ้วยนะคะมีโอกาสไปในสถานที่เก่าๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะในด้านของธุรกิจวันนี้นะคะไม่เงียบเหงานะคะจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามากลับมาอุดหนุนนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะนะการเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะประเภทเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะนะงานทางด้าน เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษานะคะโดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะ นะช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะบางคนมีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะรีไฟแนนซ์รถใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะความรัก นะคะใครที่โกรธกันทะเลาะกันเคืองกันก็จะได้กลับมาพูดมาคุยกันใหม่นะคะบางคนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสื่อกลางนะคะนะทำให้เรากลับมาคืนดีกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจนะคะมาจากแดนไกลนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข7960นะคะ7960นะคะ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะราชาถ้วยผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายบางคนอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นคุณพ่อเป็นคุณพี่เป็น คุณลุงนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักเราที่เป็นห่วงเรานะคะนะก็มักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนมักจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวช่วงนี้อาหารการกินนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะนะอาหารเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะเขาเรียกว่าซื้อของกักตุนเต็มตู้เย็นนะคะนะก็ต้องระวังเกี่ยวกับการกินการทานนะคะน้ำหนักตัวนะคะพวกแป้งพวกเบาหวานพวกน้ำตาลไว้ด้วยนะคะ Temperance ชีพจรลงเท้านะคะด้านของการงานนะคะออนไลน์โซเชียลนะคะโดดเด่นนะคะหรืองานทางด้านประเภท ที่ต้องใช้ยวดยานพาหนะนะคะเป็นสื่อกลางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์นะคะนะงานที่ต้องใช้ยวดยานพาหนะนะคะก็โดดเด่นนะคะ Tower นะคะมีดวงโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางคนเรื่องที่อยู่ที่อาศัยบางคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกิจการงานได้ด้วยนะคะเรียกว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่เราก็ต้องมองหาที่ใหม่ให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยขยับขยายนะคะด้านของการเงินช่วงนี้รายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะบางคนโน่นพังนี่พังซ่อมแซมโน่นเสียนี่เสียอุบัติเหตุต้องระวังด้วยใครที่ขับรถใช้รถใช้ถนนนะคะนะอุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุใหญ่เราก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบนะคะนะก็เรียกว่ามีดวงเสียเงินก้อนใหญ่นะช่วงนี้นะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้หมอนัดอยู่หรือเปล่าตรวจเช็คสุขภาพหรือบางคนก็ไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้หรือบางคนเกี่ยวข้องกับงานอาวมงคลนะคะช่วงนี้นะคะแต่ตัวเราเองก็ต้องไม่ประมาทนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะบางอารมณ์อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ เรียกว่าอารมณ์ผันผวนแปรปรวนนะคะพวก Temperance นะคะแล้วก็ Tower นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0 9 4 6นะคะ0946นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ สี่ดาบ วันนี้คนวันพฤหัสนะคะจะทำอะไรก็ต้องไม่ใจร้อนนะคะนะพวกสี่ดาบเขาเรียกว่าการงานวันนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะเรียกว่าลำแข้งลำขานะคะต้องลงมือทำด้วยตัวของเราเองนะคะสองดาบความว้าวุ่นนะคะความคิดนะคะเขาเรียกว่าสับสนนะคะนะหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับการงานนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่า เรียกว่าเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆนะคะกำลังจะหมดลงจะต่อสัญญาใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดทนะคะนะก็มีโอกาสจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะเรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้นะคะจุดหักเหนะคะมีโอกาสออกงานมีโอกาสย้ายงานนะคะได้ด้วยนะคะ อัศวินดาบพร้อมลุยพร้อมสู้เดินหน้านะคะนะแต่ก็เขาเรียกว่ามีโอกาสจบแล้วก็เริ่มใหม่ได้นะคะช่วงนี้การใช้รถใช้ถนนต้องระวังเหมือนกันนะคะมีโอกาสซ่อมรถมีโอกาสเรียกว่าบางคนนะคะเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะนะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมนะคะนะก็เปลี่ยนอะไหล่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งระวังโทรศัพท์ช่วงนี้นะคะหรือว่าเครื่อง เขาเรียกว่า โน้ตบุ๊กก็ได้นะคะหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็ได้นะคะนะเรียกว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงมีโอกาสซ่อมแซมนะคะโทรศัพท์มีโอกาสเปลี่ยนใหม่ตกแตกตกหล่นสูญหายหรือกำลังจะเสียหายตอนนี้นะคะบางคนจอหน้าจอนะคะติดติดดับดับได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพนะคะของคนวันพฤหัสนะคะให้ระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะหรือบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับฟันถอนฟันอุดฟันนะคะนะปวดฟันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ รวมทั้งนะคะบางคนนะคะมีโอกาสร่วมงานอาวามงคลนะคะไปงานศพหรือว่าไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายก็ได้ด้วยความรักนะคะช่วงนี้นะคะต้องระวังอารมณ์นะคะนะสองดาบ The Death นะคะนะก็เรียกว่า จิกกัดกันตลอดนะคะความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะก็ต้องใจเย็นนะคะมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยคุยกันนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบทางออนไลน์โซเชียลเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข4230นะคะ4230นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะ แฮงแมนนะคะ เจ็ดถ้วยช่วงนี้คนศุกร์นะคะช่างฝันช่างจินตนาการนะคะนะโปรเจกต์เข้ามาในความคิดมากมายว่างไม่ได้คนวันศุกร์ชอบ เขาเรียกว่าชอบใช้ความคิดนะคะนะคิดมากคิดเยอะบางคนนะคะในเรื่องของการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานได้นะคะนะเราก็อย่าพึ่งมองหาเรียกว่าต้องหาที่ใหม่ให้ได้ก่อนแต่ช่วงนี้นะคะมีดวงเปลี่ยนงานนะคะเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะแต่เราก็มีโอกาสเขาเรียกว่าการ มีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะนะในเรื่องของการงานได้ด้วยนะคะแต่เราก็ต้องมองหาที่ใหม่ให้มันเรียบร้อยให้มันดีก่อนนะคะแล้วก็ขยับขยายนะคะในเรื่องของการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะช่วงนี้รายจ่ายเยอะบางคนหมุนติ้วๆเลยนะคะมีโอกาสกดบัตรเครดิตมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะมีโอกาสนำของเก็บของเก่ามาแปรมาเปลี่ยนเป็นจำนองจำนำได้นะคะมักจะหมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะมักจะหมดไปกับเขาเรียกว่า ลูกหลานที่เรารักนะคะที่เราเป็นห่วงนะคะสุขภาพช่วงนี้ของคนวันศุกร์นะคะระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับระบบช่องท้องนะคะพวกแป้งพวกเบาหวานพวกน้ำตาลได้ด้วยนะคะหรือว่าโรคกรรมพันธุ์นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดก็ได้นะคะตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยเหมือนกันหรือว่าเราไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะอาจจะมีคนคุยนะคะแต่ก็คุยหลายคนได้นะคะพวกเจ็ดถ้วยก็เรียกว่า คุยคนกับคนนั้นบ้างกับคนนี้บ้างนะคะยังไม่ โฟกัสคนใดคนหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะอายุของ คนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0272นะคะ0272นะคะ คนวันเสาร์นะคะราชินี ดาบนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะเขาเรียกว่า ในเรื่องของการงานนะคะคนวันเสาร์นะคะมีความรับผิดชอบนะคะหรือว่าสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของในครอบครัวนะคะในเกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวารนะคะนะเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานคนวันเสาร์นะคะอึดถึกนะคะอดทนนะคะสี่ดาบรอเวลารอจังหวะรอบางสิ่งบางอย่างหรือว่า รอโอกาสนะคะ Wheel of Fortune นะคะดวงดีนะคนวันเสาร์นะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงเรียกว่าช่วงนี้นะคะดวงของเรากำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะหรือจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้มีโอกาสซื้อหรือว่าขายหรือว่าแลกเปลี่ยนนะคะพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีบางคนเกี่ยวข้องกับมรดกนะคะช่วงนี้นะคะเรียกว่าโชคดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะสามดาบนะคะสามดาบราชินีดาบนะคะนะใครที่แบ่งมรดกกับบรรพบุรุษกับญาติกับพี่กับน้องนะคะต้องระวังคำพูดนะคะนะสามดาบราชินีดาบนะคะเราจะไม่ยอมเราจะไม่ฟังใครเราจะเขาเรียกว่า คำพูดของเราอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นได้มีโอกาสมีปากเสียงกับคนในครอบครัวได้ มีโอกาสมีปากเสียงกับการแบ่งสรรปันส่วนได้นะคะนะแต่ถ้าในเรื่องของการงานนะคะเราก็ต้อง ระวังคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะวันนี้ช่วงนี้นะคะหรือว่าผู้ที่มีเขาเรียกว่าผู้บังคับบัญชานะคะอาจจะเพ่งเล็งเรา ในหน้าที่ของการงานก็ได้นะคะหรือตัวเราเองก็ได้นะคะถ้าเรามีลูกน้องมีบริวารเราอาจจะเข้มงวดกับลูกน้องกับบริวารของเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะโดยเฉพาะคนที่ดูดบุหรี่นะคะหายใจติดขัดเจ็บคอมีเสมหะนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับฟันปวดฟันถอนฟันอุดฟันนะคะช่องปากช่องฟันนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะช่วงนี้นะคะบ้านเลขที่หรือว่าเลขของโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0403นะคะ0403นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ